สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ไปรีวิว ตอนนี้เหลือชัดค่ะ
ห้อง บาโคนี่
สีชัด
ศรีราชา
สีราชา
อ่ะไปห้องคุณน้าเลยค่ะเข้าทางนู้นค่ะเลี้ยวซ้ายนะคะเราจะไปกันเลยครับทุกคนซ้ายค่ะซ้ายทางนู้นค่ะนี่นี่ค่ะ ไปพี่ต้อนอยู่ไหน พี่ต้อนอยู่ไหน นี่นะคะ พี่ต้อน
อยู่ไหนกัน
นี่มานี่แล้วครับ เราจะมารีวิวกันนะครับทุกคน โอ้ยเด็กๆคึกคืนมากมาย
เราได้มาเป็น voucher ตั้งแต่ช่วงโควิด
นี่นะครับ
ในราคา สองพันหกร้อยบาทได้สอง
นี่เราซื้อ voucher มาจาก บาโคนี่นะครับตั้งแต่ช่วงโควิดช่วงโควิดนะครับทุกคน นี่นะครับเด็กๆโอ้ย อันนี้อันนี้น่าจะเป็น ห้องน้ำนะครับทุกคน มีอ่างมีอ่างยาคุชิด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับเดี๋ยวคืนนี้คุณพ่อจะทดลองฉีดปูดขึ้นมานะครับทุกคน
นี่ อันอันนี้อ่าง
อ่างอะไรครับ
อันนี้อ่างน้ำร้อนอันนี้อ่างนี้อ่างอะไรอ่างแกวชี
และ อ่างยาคุชินะครับทุกคน
ไปเนี่ยถึงมาได้
เป็นไงบ้างครับ
สบายมาก เป็นน้ำร้อน
เอานิวตันเดี๋ยวเปียกครับมาออกมากางเกงเปียกแล้วน่ะ อันเนี้ยจะมีที่ฉีดก้นด้วยมันจะดัง เดี๋ยวคุณพ่อลองกดให้ดูก็ได้อะ
ดูว่า
ไม่ได้กดไม่ได้มันต้องมีเซ็นเซอร์ลูก
โอเค หนูอยากเล่นสระว่ายน้ำก่อนหรืออยากเล่น tower ก่อน
หนูเล่นน้ำก่อนหนูจะเล่นสระน้ำก่อน
นะสระน้ำ
เก้ออกไม่ได้นะครับทุกคนพี่ต้อนช่วยบุเก้หน่อยเร็วเก้ขึ้นจากอ่างยากุชิไม่ได้ พี่น้องกันรักกันรักกัน ไป อ่ะไปดูวิวหน้าต่างหน่อย เปิดวิวหน้าต่างให้ทุกคนดูหน่อย ไปกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ โอ้ย
พี่เขาเล่นอยู่ตรงนู้นเลย
เด็กๆเล่นกันเต็มเลยเป็นไงครับทุกคน คราวที่แล้วเรามากันอ่ะ เขากำลัง ทำสระนะสระสไลเดอร์อยู่พอดีเลยตอนนี้ก็คือ ใช่ไหมไอดอน แล้วก็มีสนามกอล์ฟด้วยอ่ะ
อันนั้นหนูจะเล่นได้คนเดียวเลยสระที่มีคนเล่นเยอะๆนั่นน่ะหนูเล่นได้คนเดียว
ทำไมอ่ะครับ